สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khawnorkna Netherlands เดี๋ยวสักครู่ข้าวนอกนาพาเพื่อนๆไปเดิน เพื่อนพี่พี่ๆน้องๆไปเดินข้างนอกนะคะ ไปดูบริเวณรอบนอก ของบ้าน Khawnorkna นะคะ ในตำบลนี้แหละ ไปดูกันว่าเป็นยังไง อากาศเป็นยังไง ก่อนที่เดี๋ยวสักครู่เราไปเดินก่อนประมาณสัก 1 ชั่วโมง แล้วก็ค่อยกลับมานั่ง แล้วก็ได้ดูวอลเลย์บอล World Championship กันวันนี้ แข่งอีกเนาะแข่งอีกระหว่างไทยแลนด์กับโปแลนด์นะแข่งที่โปแลนด์วันนี้ไม่ใช่แข่งที่เนเธอร์แลนด์ แล้วอ่ะ เออ ดีจังเลย ไอ้ดู Khawnorkna ก่อน <laughs> ในกระจก เพราะว่า Khawnorkna ยังไม่มีขาตั้งกล้องที่ดีเลย แล้วก็ยังตั้งกล้องไม่ค่อยเป็น เพราะว่า Khawnorkna หัดทำ YouTube ชอบทำ YouTube ไอ้ พี่ๆน้องๆดูชีวิตของ Khawnorkna ในเนเธอร์แลนด์ ว่า ทำอะไรมั่งแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย เออนั้นเราก็ไปกันเนาะ ไปกันไปเดินเล่นกัน Khawnorkna พา พี่ๆน้องๆทุกคนไปดู ก็เรียกอะไรอ่ะ ใกล้ๆบ้าน ใกล้ๆบ้านไม่ไกลประมาณ1 กิโลอะไรอย่างเงี้ย เดินวนไปรอบๆว่า แถวบ้าน Khawnorkna อยู่กันยังไงอะไรเงี้ย มี เป็นยังไงมั่งดูดีไหมอากาศแต่อากาศดีนะ อากาศดี ตอนนี้อากาศ10 องศา เย็นชุ่มฉ่ำอากาศดี อากาศดีมากเลย เออแต่นั้นเราก็ไปกันกับพี่น้องค่ะ พาไปเดิน ไปเดินเล่นกันค่ะ ไปกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ เดินเล่น แถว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 ข้างบ้านนี่แหละ เนี่ยบ้านก็นอกนาก็อยู่ข้างในไปหน่อยหนึ่ง โน่นตรงโน้นนะข้างในไป แล้วทีนี้อันนี้ก็เดินออกมาเมื่อกี้ทิ้งขยะทิ้งอะไรเรียบร้อย นี่ มีรถไฟฟ้าผ่าน บ้าน Khawnorkna ใกล้ๆอ่ะสถานีรถไฟไม่ไกล แต่ก็ไม่มีเสียงดังนะคะ อันนี้เป็นทางคนเดิน ที่เนเธอร์แลนด์เห็นไหม จะมีทางคนเดินเนี่ยฟุตบาทนี่แหละ แล้วทีนี้ทางสี ส้มๆนี้เป็นทางจักรยานนะคะ พี่น้อง เป็นทางสำหรับจักรยานแล้วนั่นเป็นทางรถยนต์ แล้วก็มีทางรถไฟฟ้าสี่ทางเลยเนี่ยสำคัญมากเลยที่นี่นะคะ ทางจักรยานเนี่ย เพราะว่าคนจะขี่จักรยานกันเยอะนะคะ พี่น้อง เนี่ย ใกล้ๆบ้าน บ้าน Khawnorkna ก็โน่นอะ เข้าไปข้างในตรงโน้น แล้วก็ ถึงไม่ไกล แต่เมื่อกี้เอาขยะออกมาทิ้ง นี่ไง ทางถนนสำหรับรถยนต์ แล้วก็สำหรับจักรยาน เดินไปดูกันอากาศดีดี 10 องศา แต่ถ้าเป็นคนไทยก็เย็นนะ แต่ Khawnorkna ชินแล้ว เห็นไหมรถไฟไปอีกแล้ว ไปในเมืองรอตเตอร์ดัม ที่ Khawnorkna อยู่นั่นแหละ แล้วตรงนี้มีคลองกั้นอยู่ เนี่ย นี่ไงคลองน้ำ มีคลองน้ำกั้นอยู่นะคะ บ้านก็ Khawnorkna ก็อยู่ขวามือนี่แหละ เนี่ย มีคลองกั้นน้ำอยู่ เดี๋ยวเราจะไปเดินในซอย ซอยเล็กๆกัน ในซอยเล็กๆ อีกฝั่งของคลองนั่นน่ะ อีกฝั่งของน้ำนั่นแหละ มีบ้านหลังใหญ่ๆ สวยๆ เดี๋ยวบ้านนอก Khawnorkna จะถ่ายให้เพื่อนๆดู เดินไปเรื่อยๆ นี่เป็นสะพานข้ามใต้รถ สะพานรถแล้วก็ข้างล่างมันจะมีทางจักรยานนะคะ บรรยากาศก็เย็นแตกต่างจากเมืองไทยนะคะพี่น้อง ก็เป็นแบบนี้แหละ มีต้นไม้ ตอนนี้ฝนตกนะวันนี้ เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวใบไม้ก็จะร่วงหมด นี่ไง นี่ทางจักรยานนะคะ ที่เป็นสีส้มนี้เนเธอร์แลนด์จะเป็นทางจักรยานค่ะ ตรงนี้สุดซอย <laughs> รถก็มาเลี้ยวตรงนี้ บ้านนี้ขาย มีป้ายขายบ้านเนี่ย ซอยนี้บ้านแพงนะคะพี่น้อง บ้านราคาเกิน3 ล้านนะ เกิน3 ล้านยูโร บ้านแถวนี้ มีคนมาวิ่งมาอะไรอยู่ด้วยนะอีกฝั่งน้ำฝั่งฝามือก็ Khawnorkna อยู่ บ้านก็ ดูสิ มีเป็ด เป็ดว่ายน้ำอยู่ สวยนะ ชอบอากาศมันดี มันไม่ร้อน ชุ่มฉ่ำเลย เป็ดป่าเยอะที่นี่เป็ดป่าเยอะค่ะพี่น้องค่ะ มันมาว่ายน้ำอยู่ ที่ในเมือง ที่เนเธอร์แลนด์ก็จะในมีเมือง อย่างนี้มีน้ำอยู่ ทั้งเมืองทั้งเนเธอร์แลนด์เลยนะคะ เนี่ย ข้างถนนอะไรจะมีน้ำอยู่ บ้านหลังใหญ่ๆ อันนี้เป็นถนนเล็กๆนะ เวลาบ้านที่อยู่ที่ถนนเล็กๆนี่นะ บ้านจะแพงนะพี่น้องค่ะ บ้านราคาเป็นล้านนะคะ เนี่ย ไอ้นั้นตึกอพาร์ตเมนต์นั้น ที่เห็นอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ นั่นน่ะเห็นอยู่ข้างหน้านั้น แต่ข้างหลังตึกอพาร์ตเมนต์เนี้ยเป็นอพาร์ตเมนต์ Khawnorkna นะคะ แล้วมันอยู่คนละฝั่งน้ำกับซอยนี้ไงคะ อยู่คนละฝั่ง บ้านหลังใหญ่ๆ ช่วงนี้คนขายบ้านกันเยอะนะบ้านหลังใหญ่เนี่ย ในป่าตรงนั้น เนี่ยบ้านนี้ก็มีป้ายขาย แต่ก็มองไม่เห็นบ้านนี้มันมีต้นไม้อยู่ข้างใน มีต้นไม้อยู่ ต้นไม้ปิดล้อมรอบเลย บ้านหลังใหญ่ รถซูเปอร์มาร์เก็ต <laughs> คนสั่งซูเปอร์มาร์เก็ตสั่งออนไลน์ บ้านก็หลังใหญ่นะคะพี่น้องค่ะ ไม่ใหญ่มากแต่ก็แพงมากนะคะ แถวนี้หลังไม่ต่ำกว่า2 ล้าน พี่ๆน้องๆ2-3 ล้านนะหลังนึงถ้ามีเนื้อที่เยอะยิ่งแพงเข้าไปอีก นี่หลังนี้ก็สวยนะ มุงกับ หลังคามุงกับไอ้นั่น กับใบ อะไรอะ ใบหญ้านะใบหญ้าคา หลังนี้ก็มุงใบหญ้าคาเหมือนกัน แพงนะสวยนะบ้าน ซอยนี้สวย บ้าน Khawnorkna ก็ อยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งคลองฝั่งโน้น ก้อนหินก้อนใหญ่ก็เอามาวางเอาไว้ เดินเล่นตอนเย็นๆอยากจะ ดู ไปดูวอลเลย์บอลเจ็ดก็ เดินเล่นไม่ได้แล้วดอกไม้สวยนะ หน้าบ้านก็
Ja.
บ้านแต่ละหลัง เป็นบ้านหลังเดียวหมดเลย เนี่ย หลังสวยๆนะบ้านเขา เมื่อก่อนแถวนี้เป็นนานะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ เด็กร้องอยู่ <laughs> ได้ยินเสียงเด็กร้อง <laughs> มันเหนื่อยนะเด็กนะ พอมันเหนื่อยมันก็ร้อง ที่เนเธอร์แลนด์ถ้าอยู่ซอยแบบบ้านหลังใหญ่อย่างนี้นะ ซอยบ้านหลังใหญ่เนี่ย เราต้องมีกฎระเบียบว่าหน้าบ้านต้องทำให้เรียบร้อย ต้องทำคือว่าถ้าไม่เรียบร้อย มันเสีย สนียทัศนียภาพ ของซอยของเขาไงซอยบ้านหลังใหญ่ๆ นี่ใหญ่มากเลยหลังนี้ ใหญ่ ซอยนี้สวย ป่ามันเดินเล่นนะพี่น้องค่ะ <laughs> อากาศดีแต่ Khawnorkna ก็ใส่เสื้อตัวหนาเลย เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นหวัดไม่เป็นไร สวยนะบ้านเขานะ ใกล้กัน คนละฝั่งน้ำกันที่ Khawnorkna อยู่ค่ะ ฝั่งคลอง คนละฝั่งคลอง ดูบ้านหลังนี้ ใหญ่มากเลยบ้านหลังนี้ เมื่อก่อนบ้านหลังนี้ก็รับคนใช้มานะคะ มาอยู่กับเขาเลยในบ้านเลย เขาต้องมีห้องให้เรียบร้อยนะ ถ้ารับเข้ามา ถ้ารับคนที่เป็นทำความสะอาดบ้านทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่กับในบ้านด้วยกันนะ เหมือนกับที่เมืองไทยอ่ะที่มี คนจ้งคนใช้อะไรอย่างเงี้ย ก่อนโควิดนั่นแหละ เห็นคนฟิลิปปินส์ เด็กสาวฟิลิปปินส์ มา บ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแถวเนี้ย เห็นไหม เขามีประตูบ้านอย่างนี้ เนี่ย นี่บ้านนี้ไม่ ซอยนี้ใกล้ใกล้กับบ้าน Khawnorkna มากเลย เดินมาก็ น้ำอยู่ข้างหลังบ้านนี้ แล้วก็อีกฝั่งน้ำฝั่งคลองก็ เป็นอพาร์ตเมนต์ของ Khawnorkna แล้วนะคะ ที่ Khawnorkna อยู่ ดูหลังนี้ก็ใหญ่ ก็มีรั้วกั้น ต้นไม้เขียวชอุ่มสวยนะคะ พี่น้องค่ะ บรรยากาศดีอ่ะ บรรยากาศดีซอยเล็กๆ ชอบบรรยากาศอย่างนี้ มันเย็น นี่บ้านเขา ต้นไม้ มีคูน้ำอยู่หน้าบ้านเนี่ย แล้วถนนแล้วคูน้ำ อันนี้มันเป็นถนนเล็กๆ ก็เลยไม่มีทางจักรยานนะคะ แต่เวลาใครขับรถเข้ามาในซอยนี้ ไม่ขับให้เกิน30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ต้องขับช้าๆนะคะ Khawnorkna มาเดินบ่อย ตอนกลางคืนเนี่ยบ้านหลังนี้ ใหญ่ด้วย ซอยสวย นี่มองเห็นอยู่หน่อยหนึ่งบ้านนั้น สวยนะสวนก็ทำมีต้นไม้ดอกไม้ บ้านหลังนี้ มีดอกไม้อยู่หน้าบ้านสวยจังเลย แพง บ้านแถวนี้หลัง2-3 ล้านค่ะพี่น้องค่ะ ซอยเล็กๆ บ้านนี้สวนก็ฟ้างจังเลยนู่นดอกไม้เยอะเลย สวยนะดอกไม้นะ ในสวนเขา มีคนวิ่ง เราจะเลี้ยวฝาไปทางนี้นะ ข้ามสะพาน เดี๋ยวไปหน่อยก็บ้านข้าวนอกนาแล้ว อันนี้สะพานบนคลองนี้เนี่ย คลองกั้นระหว่างซอยนี้ กับไปบ้านข้าวนอกนา เขียวชุ่มฉ่ำไปหมดเลยต้นไม้ <laughs> สวยนะ นั่นแหละคลอง สะพานบนคลอง และตึกนั้นที่เห็นไปอยู่ริมน้ำนั่นน่ะเป็นโรงเรียนนะคะ เมื่อก่อนโรงเรียนนะ โรงเรียนประถม โรงเรียนประถม ลูกสาวข้าวนอกนาก็เรียนโรงเรียนประถมนี้เลยค่ะ เหมือนน้ำมันจะจมโรงเรียนนะคะ พี่น้อง เหมือนน้ำมันจะจมโรงเรียนแต่ มันจะขึ้นถึงโรงเรียนนะแต่มันไม่ถึง เพราะว่าเขาปล่อยน้ำเข้ามา ที่เนเธอร์แลนด์เขาจะรู้นะว่าปล่อยน้ำเข้ามา ขนาดไหนน้ำมันจะ เข้าจะออกมันจะถึงพื้น มันจะขึ้นบนพื้น มัน ก็ไม่ให้ขึ้นค่ะ เป็นไปไม่ได้นะคะ ที่เนเธอร์แลนด์นี้ น้ำจะไม่ท่วมนะคะ พี่ๆน้องๆนะสะพาน ตอนหน้าหนาว ข้าวนอกนาขี่จักรยาน ขี่จักรยานบนสะพานหิมะมันตก โอ้ลื่นตกลงบนสะพานเนี้ย จักรยานล้มเลย นี้ตึกนี้อพาร์ตเมนต์นี้ก็สวยนะ เวลาขึ้นไปข้างบนน่ะข้าวนอกนาว่าวิวคงสวยมากเลย นี่ไงคลอง คลองหลังบ้าน หลังบ้านข้าวนอกนา เป็นคลองนะคะพี่น้อง นี่ โรงเรียนของลูก <laughs> ตอนที่ประถม เดี๋ยวพอไปถึงตรงโน้นสุดไปตรงโน้นเลี้ยวซ้ายมันก็เป็นซุปเปอร์มาร์ทเดินไปหน่อยนึงก็ซุปเปอร์มาร์ท มันไม่ไกลจากบ้านของ Khawnorkna นะคะ โอเค Khawnorkna ให้เห็นรอบๆแถวบ้านไม่ไกลจากบ้านที่ Khawnorkna อยู่เนี่ย บรรยากาศอย่างนี้นะคะพี่น้องค่ะ หวังว่าพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ชอบคลิปนี้ ได้เห็นว่า Khawnorkna อยู่ตรงไหน บริเวณบ้านเป็นยังไง คือว่าใกล้ๆบ้านเป็นยังไงเนี่ยเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบ คลิปนี้ก็ ที่ Khawnorkna หัดถ่ายหัดทำคลิป YouTube นะคะ แล้วตอนนี้ก็ยังตัดต่อไปแล้วแต่ ทำปกอะที่หน้าปกที่ว่าสวยๆเห็นครับ เห็นรูป Khawnorkna โชว์อยู่ข้างบนบนปกอะยังทำไม่เป็นค่ะเดี๋ยววันหยุดนี้แหละจะหัดทำ ทีนี้ Khawnorkna อยากจะบอกว่า ใครที่ชอบคลิปนี้บริเวณบ้านของ Khawnorkna ใกล้ๆบ้านนี่นะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Khawnorkna ได้หัดทำคลิปหัด ตัดต่อให้สวยหัดทำปกวิดีโอนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ